ถ้าในหนังสือที่เก่าแก่ที่สุดเล่มหนึ่งของโลก มีแผนที่สำหรับวันสิ้นโลก คุณจะกล้าดูมันหรือไม่ นี่คือ 4 สัญญาณแรกที่กำลังเกิดขึ้นแล้วทั่วโลก คำทำนายในพระธรรมมัทธิว กล่าวว่าก่อนจุดจบจะมาถึง โลกจะเต็มไปด้วยสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน สงครามจะไม่ใช่แค่การปะทะกันทางกายภาพ แต่ยังรวมถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด และทำให้โลกอยู่บนขอบเหวแห่งความตึงเครียด จากคำทำนายในคัมภีร์วิวรณ์จตุราชาตัวที่ 4 มาพร้อมกับโรคระบาดที่จะทำให้ผู้คนล้มตาย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเพิ่งได้เผชิญหน้ากับโรคระบาดครั้งใหญ่ ที่ส่งผลกระทบทั่วโลก โรคภัยที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเกินกว่าการควบคุมของวิทยาศาสตร์ แผ่นดินไหวรุนแรง ความอดอยาก และภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นบ่อย และรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาที่ถูกกล่าวถึงในคำทำนาย มันคือการที่ธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คำทำนายกล่าวถึงเครื่องหมายที่ผู้คนจะต้องยอมรับเพื่อที่จะซื้อขายได้ และในยุคดิจิทัลนี้ เทคโนโลยีอย่าง AI และ Biometrics ก็ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุด ระบบที่แลกความสะดวกสบายกับการต้องสละเสรีภาพส่วนบุคคล สัญญาณเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะในตอนต่อไป ความจริงที่น่าตกใจที่สุดกำลังจะถูกเปิดเผย